เป็นอัมพฤกษ์ครับ
อาการเป็นยังไงครับตอนนี้
ปวดแข้งขาไม่ค่อยมีแรงเดินไม่ค่อยไหวพูดไม่ได้ครับ นิสัยผมชอบทำงานทำอะไรไปงั้นนะไม่ไม่ค่อยชอบพักผ่อนผมไม่ได้คิดอะไรคิดว่าทำงานหาสตังค์อะไรซื้อหยูกซื้อยาให้พ่อทานเท่านั้นครับ
ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้น
ครับครับ
ไกลสุดนี่คือเคยไปขายถึงที่ไหนครับ
สุโขทัยนู่นครับร่วมห้าสิบโลแล้วไปกลับร้อยกว่าโลแล้ว
โอ้โห ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนี่นะ
ครับครับออกไปตั้งแต่เช้าไปถึงก็เย็นๆกลับมาก็ถึงบ้านเที่ยงคืนนะครับ
เที่ยงคืน
ครับ
ไปกับคุณพ่อสองคนนี่นะ
ครับ
ไม่ปล่อยไว้ที่บ้านหรือว่าให้แกพัก
ไม่มีคนดูแลครับบางทีก็หายใจไม่ออกเหมือนกันนะอาการนะเพราะเป็นน้ำมูกมันมันบางทีมันเหนียวอะครับต้องคัตบัตรควักตลอด
คือไม่กล้าทิ้ง
ครับทิ้งไว้ก็กลัวจะแกจะเป็นไรไปเราก็ไม่เห็นนี่แกกลับมาเกิดเขาเสียชีวิตจะยุ่งเลย
แล้วรายได้จากการขายปลาหมึกเนี่ยวันวันหนึ่งเราขายของเป็นสิบสิบสองชั่วโมงเดินทางไกลๆอย่างนี้วันหนึ่งได้เยอะไหมครับ
บางวันก็ได้สองร้อยสามร้อยไม่แน่ครับจะลงทุนไปขีดสองขีดก็น้อยสองร้อยไปแล้ว
โอ้โห
ปลาหมึกกระแพงปีนี้ครับ
แล้วพอใช้จ่ายในครอบครัวไหมครับอย่างเงี้ย
ผมก็ต้องเจียกสตังค์ไปซื้อปลาหมึกบ้างซื้อยาให้พ่อบ้างซื้อขนมบ้างครับ
แล้วมีไหมครับวันไหนออกไปแล้วขายไม่ได้เลย
เคยไป ที่ลาดหอยจังหวัดสุโขทัย
ขับรถไปห้าสิบกิโลเพื่อหวังจะไปเอาเงินร้อยแต่ไม่ได้มาแถมเสียค่าน้ำมันอีก
ครับ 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 ครับ
วันนั้นคิดยังไงอ่ะ
ก็ไม่รู้กลับมาก็บางทีก็ต้มมาม่าให้พ่อทานบ้าง
แล้วคุณลุงครับทานอะไร
บางทีก็มาม่าที่เหลือของพ่อเขาแหละทาน
มาม่าห่อเดียวกินกันสองคน
ครับ
จริงๆเหรอ แล้วมันอยู่ท้องเหรอครับ
อยู่ไม่อยู่ก็เอาแค่นั้น
ดูเหมือนสิ่งที่คุณลุงทำมันจะค่อนข้างจะมีอุปสรรคเยอะเพราะว่าต้องทำงานไปด้วยแล้วก็รายได้ก็ไม่น่าจะพอเพียงต่อการดำรงชีวิตตรงนี้มันทำให้คุณลุงท้อหรือว่าเบื่อบ้างไหมครับ
ไม่ท้อไม่เบื่อ ขอให้เลี้ยงดูแกได้ตลอดก็เอาแล้วครับ
คุณลุงคิดว่าคติหรือว่าข้อคิดในการใช้ชีวิตของคุณลุงที่จะก้าวข้ามอุปสรรคในแต่ละวันให้ได้นี้คุณลุง เอาอะไรมาเป็นข้อคิดหรือแรงขับดันให้เรามีกำลังต่อสู้ชีวิตครับ
หนึ่งก็ต้องหาเงินเพื่อซื้ออยู่ซื้อยาซื้อขนมให้พ่อสองพ่อจะได้หายป่วยได้มีกำลังได้มีอาหารได้ทานอะไรเนี่ยครับ
พูดง่ายๆว่าคือทุกอย่างเพื่อพ่อ
ครับ
ให้มีอาหารให้มีเงินมาซื้อยารักษาโรคไม่ได้คิดเพื่อตัวเองเลย
ครับครับครับ ผมไม่ไม่ต้องการอะไร พ่อเป็นหลักให้ผม แล้วผมก็มีกำลังใจที่เห็นท่านนะครับ อยากจะดูแลท่านตลอดไปครับตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ทำให้เต็มที่ทำเต็มที่เต็มแรงของผมนะครับ สุดแรงเกิดเลย ได้ร้อยกว่าบาทครับวันนี้ก็ พรุ่งนี้จะได้มาใหม่ พอได้ครับข้าวกลับแล้วดึกแล้วเนาะ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา